สนับสนุนโดย ยาแก้ไอตราอาปาเช่ บอสนี่ สเปรย์น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรากลูตาคอมเพล็กซ์แปดร้อย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะติดตามข่าวต่างประเทศนะคะ เช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ Big Story นะคะ ซึ่งวันนี้จะไปติดตามสภาพอากาศที่หนาวจัดในสหรัฐอเมริกานะคะ รวมถึงแคนาดาด้วย เรียกได้ว่าเป็น Deep Freezing Weather เลยก็ว่าได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการคาดการณ์ว่าสภาพอากาศนั้นจะอุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็คลายหนาวเย็นลงบ้างในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ประมาณ ห้าสิบ รัฐทั่วสหรัฐนั้นต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่ลดต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ สำนักอุตุนิยมวิทยาสหรัฐเผยว่าสภาพอากาศในพื้นที่ฝั่งตะวันออกและเขตมิดเวสต์ของสหรัฐจะอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามพื้นที่ดังกล่าวยังคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นกว่าปกติต่อไปอีกนะคะ โดยที่เขตมิดเวสต์ซึ่งเคยมีอุณหภูมิที่ติดลบ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสก่อนหน้านี้ แม้จะอุณหภูมินั้นอุ่นขึ้นแล้ว แต่อุณหภูมิก็ยังคงลดต่ำลงกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเที่ยวบินต่างๆในสหรัฐเริ่มทยอยกลับสู่ภาวะปกติ ดูได้จากจำนวนการยกเลิกเที่ยวบินที่น้อยลง เมื่อวานนี้ค่ะมีการยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศราว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เที่ยว จากที่ก่อนหน้านี้มีเที่ยวบินยกเลิกเกือบ สองพันเจ็ดร้อย เที่ยวนะคะ อย่างไรก็ตามสภาพอากาศที่หนาวจัดในช่วงหลายวันที่ผ่านมายังคงส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนในสหรัฐและแคนาดาด้วยนะคะ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตจากอากาศหนาวไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด คน ขณะที่อีกจำนวนมากต้องเสี่ยงกับอาการป่วยที่มากับอากาศที่หนาวจัดนะคะ ซึ่งในบางพื้นที่เคยติดลบ ห้าสิบ องศาเซลเซียสมาแล้วด้วยค่ะไปดูกันนะคะว่าภาวะเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะหนึ่งก็คือ hyperthermia ค่ะ ซึ่งเป็นภาวะที่อุณหภูมิในร่างกายนั้นต้องบอกว่าลดลงต่ำกว่าปกตินะคะ ส่งผลต่อระบบการทำงานของสมองและกล้ามเนื้อ มีด้วยกัน สาม ขั้นนะคะ ถ้าเกิดถึงขั้นหนักสุดนั้น hyperthermia ทำให้ผู้ที่ป่วยเนี่ยนะคะ สามารถที่จะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ อีกหนึ่งความเสี่ยงก็คือ frostbite หรือว่าภาวะที่ถูกน้ำแข็งกัดนั่นเองนะคะ โดยมากเราจะได้ยินว่าน้ำแข็งนั้นกัดนิ้วมือหรือว่านิ้วเท้านะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าน้ำแข็งนั้นสามารถกัดขนตาได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็จึงมีการเตือนในเว็บไซต์ต่างๆในสหรัฐและแคนาดาค่ะว่าให้ทุกคนนั้นถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเดินทางออกมานอกบ้านนะคะ ให้เตรียมข้าวของที่จำเป็นอาหารเครื่องดื่มและยาแล้วก็อยู่ภายในบ้านค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เขาได้มีการแนะนำก็คือเรื่องของการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ท่อน้ำประปาในบ้านเนี่ยนะคะ แตกค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าแตกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหต้องเสียค่าซ่อมแซมมากมายเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นควรจะเปิดก๊อกน้ำในบ้านให้ไหลนิดนึงค่ะ ทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องออกนอกบ้านก็ควรป้องกันการสูญเสียความร้อนด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าหลายชั้นที่ให้ความอบอุ่นนะคะสวมถุงมือชนิด mitten ค่ะที่คลุมสี่นิ้วรวมกันแล้วแล้วก็มีการแยกนิ้วโป้งนะคะคล้ายๆกับนวมเขาบอกว่าจะดีกว่าถุงมือทั่วๆไปและอาจเพิ่มความอบอุ่นด้วยที่การใช้การประคบร้อนสำหรับมือและเท้านะคะฝรั่งเขาเรียกว่า hand หรือว่า foot warmer นะคะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าควรที่จะสวมใส่แว่นตาด้วยนะคะเพื่อรักษาอุณหภูมิรอบดวงตาให้อยู่ในอุณหภูมิที่ปกตินะคะก็ต้องดูแลดวงตากันด้วยและอีกเรื่องหนึ่งที่ได้มีการแนะนำนะคะใครที่ใส่จูเวลรี่นะคะหรือว่าใส่ต่างหูเครื่องประดับต่างๆก็ควรจะหลีกเลี่ยงค่ะเพราะว่าโลหะนั้นอุณหภูมิของโลหะก็จะเย็นเร็วกว่าอุณหภูมิของร่างกายนะคะก็จะทำให้เรานั้นหนาวได้ค่ะอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มที่ทำให้เรานั้นสูญเสียน้ำแล้วก็สูญเสียความร้อนนะคะที่เขาแนะนำมาให้หลีกเลี่ยงก็คือควรจะหลีกเลี่ยงคาเฟอีนนะคะเพราะว่าคาเฟอีนนั้นทำให้เราสูญเสียน้ำขับปัสสาวะนะคะก็จะทำให้เกิดอาการ hypothermia ได้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ให้มีการระมัดระวังกันก็คือควรจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไม่เพียงแต่สหรัฐเท่านั้นนะคะที่เผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงสุดขั้วแต่ในรอบปีที่ผ่านมานะคะมีหลายประเทศทั่วโลกที่เผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ได้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจมูลค่ามากมายมหาศาลเลยล่ะค่ะ ปี สองพันสิบสาม เป็นปีที่มีอากาศอบอุ่นที่สุดเป็นปีที่ เจ็ด ค่ะ ตั้งแต่มีการบันทึกมาทำให้เราได้เห็นไซโคลนที่รุนแรงสุดลูกหนึ่งที่เกิดขึ้น เห็นปรากฏการณ์คลื่นความร้อนที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่ง และสภาพอากาศรุนแรงสุดขั้วในรอบหลายสิบปีด้วย และนับตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสาม ออสเตรเลียต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนที่รุนแรงที่สุดตลอดทั้งเดือนมกราคม หลายพื้นที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบแปด องศาเซลเซียส สถิติสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส ส่วนที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนนะคะ มีอุณหภูมิสูงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีด้วย ขณะที่หลายประเทศในยุโรปโดยเฉพาะตอนกลางของทวีปอย่างออสเตรีย ฮังการี เช็ก โปแลนด์ ก็ต้องเจอกับอุณหภูมิที่ร้อนจัด และส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมสูงสุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนที่อินเดียก็เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ทางภาคเหนือของประเทศ มีคนสูญหายไปพร้อมกับภัยพิบัติในครั้งนี้กว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คน และถือว่าเป็นภัยพิบัติครั้งรุนแรงที่สุด นับตั้งแต่เกิดคลื่นยักษ์สึนามิในปี สองพันสี่ เลยทีเดียว อุณหภูมิที่สูงขึ้นในหลายพื้นที่ของโลก ยังครอบคลุมไปถึงอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกก็เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ตลอดปีที่แล้ว เกิดพายุเฮอริเคนในมหาสมุทรแอตแลนติกเพียง สิบสาม ลูกนะคะ ซึ่งนับว่าน้อยที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี และพายุที่เกิดขึ้นก็มีความรุนแรงในระดับที่น้อยที่สุด เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในขณะที่ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกกลับเผชิญกับพายุขนาดใหญ่ถึง สามสิบ ลูก และในบรรดาพายุทั้งหมดมี สิบสาม ลูกที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง โดยเฉพาะนะคะซูเปอร์ไต้ฝุ่นไฮเยียนที่พัดถล่มภาคกลางของฟิลิปปินส์จนมีผู้เสียชีวิตกว่า หกพัน คนค่ะ ไปต่อกันที่แคนาดานะคะ พบผู้ที่เสียชีวิตจากไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่แคนาดาเป็นรายแรกนะคะ หลังจากเขาผู้นี้เพิ่งเดินทางกลับมาจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ โดยเดินทางกลับมาจากสายการบินแอร์
And Vancouver to Edmonton, Air Canada two four four.
แคนาดาจากกรุงปักกิ่งมายังแวนคูเวอร์เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันที่ หนึ่ง มกราคม และเสียชีวิตอีก สอง วันต่อมา ก็นับเป็นผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน นะคะ รายแรกในอเมริกาเหนือทั้งนี้ทางการแคนาดาไม่ได้ระบุเพศอายุและอาชีพของผู้ที่เสียชีวิต ขณะที่เจ้าหน้าที่แคนาดาและจีนกำลังตรวจสอบกรณีนี้อยู่ และองค์การอนามัยโลกเผยว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เอช ไฟว์ เอ็น วัน จากคนสู่คนมีโอกาสเป็นไปได้ยาก เนื่องจากไม่ใช่ฤดูที่มีการแพร่ระบาด แต่หากติดเชื้อแล้ว โอกาสที่ จะเสียชีวิตเนี่ยนะคะมีประมาณร้อยละหกสิบ
N one influenza is not the same as seasonal flu.
และจาก ข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ระบุว่าระหว่างปี
This is the first and only confirmed case of H five N one in North America.
สองพันสาม จนถึง สอง พันสิบสาม มีผู้ติด เชื้อหวัดนก เอชไฟว์ เอ็น วัน แล้ว หกร้อยสี่สิบแปดราย
The risk of transmission is
ใน สิบ ห้าประเทศ ในจำนวนนี้นะคะ
very low.
ผู้เสียชีวิตมี
There is no evidence of sustained human-to-human transmission.
สามร้อยแปดสิบสี่คนค่ะ ปิดท้ายกันที่เดนิส รอดแมนนะคะ ซึ่งก็เป็นอดีตบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะคะ ได้มีการร้องเพลงวันเกิดค่ะ ให้กับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ก่อนที่จะมีการแข่งบาสเกตบอลนัดพิเศษกันนะคะ เดนิส รอดแมนค่ะ ก็ได้มีการร้องเพลง Happy Birthday ให้กับนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือเมื่อวานนี้ ก่อนที่จะมีการแข่งขันบาสเกตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมรวมดารา เอ็น บี เอ กับทีมเกาหลีเหนือ ซึ่งส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับผู้นำสูงสุดที่สนามกีฬาในร่มของกรุงเปียงยางนะคะ รายงานระบุว่าระหว่างที่รอดแมนร้องเพลงวันเกิดนั้น ผู้ชมในสนามซึ่งมีมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน หนึ่งในนั้นคือภรรยาของคิมจองอึนและก็เจ้าหน้าที่ระดับสูง ต่างร่วมกันปรบมือนะคะโห่ร้องด้วยความยินดีขณะที่เมื่อวานนี้สื่อเกาหลีเหนือได้แถลงว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาประชาชนสูงสุดนะคะชุดที่ สิบสาม ในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งถือเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาครั้งแรกในสมัยของคิมจองอึนหลังจากที่มีการเลือกตั้งครั้งหลังสุดนะคะในปี สองพันเก้า ค่ะ แล้วก็ไปต่อกันด้วย Photo of the Day นะคะ วันนี้เป็นภาพสวยๆของชาวอินเดียนะคะ กับว่าวรูปเสือสีสันสดใสค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของงาน International Kite Festival นะคะ งานว่าวนานาชาติที่จัดขึ้นที่นครมุมไบค่ะ โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นปีที่สามติดต่อกันแล้ว ซึ่งในงานนี้มีนักเล่นว่าวกว่า สี่สิบ ประเทศเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส รัสเซีย ยูเครน มาเลเซีย เวียดนาม ออสเตรเลีย แล้วก็เอสโตเนียด้วยนะคะ เป็นงานที่สนุกสนานนะคะ คุณผู้ชมหวังว่าคงจะชอบภาพนี้กันนะคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวต่างประเทศค่ะ ช่วงต่อไปติดตาม Asia Connect กันต่อเลยนะคะ ไปดูความพยายามของเมียนมาที่จะพัฒนาศักยภาพทางการแพทย์นะคะ คุณชิปรออยู่แล้ว ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Asia Connect เพื่อคนไทย คนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีครับ เมียนมายังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในการเชิญชวนชาวต่างชาติให้เข้าประเทศ ไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนเท่านั้น แต่รวมถึงการระดมสมองในด้านอื่นด้วย โดยล่าสุดเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนานาชาติว่าด้วยการวิจัยทางการแพทย์ครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ก็คือต้องการที่จะพัฒนามาตรฐานของงานวิจัยทางการแพทย์ในเมียนมารวมไปถึงการเผยผลวิจัยต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขเมียนมาโดยมีนักวิจัยทั้งจากในและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจากอังกฤษญี่ปุ่นและออสเตรเลียเข้าร่วม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการวิจัยทางการแพทย์ อาจารย์จากโรงพยาบาลแพทย์โอคายาม่าแห่งญี่ปุ่นบอกว่านักวิจัยทางการแพทย์ทุกคนต่างต้องการความร่วมมือจากหลายประเทศเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและพัฒนางานวิจัยให้ดียิ่งขึ้น นักวิจัยที่ดูแลรับผิดชอบแผนกงานวิจัยทางชีวภาพและวัตถุมีพิษของเมียนมาเผยว่างานวิจัยของเขามีขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ผู้บริโภคระมัดระวังในการรับประทานอาหารตามท้องถนนเพราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคอาหารตามท้องถนนต้องประสบปัญหาโรคท้องร่วง นักวิจัยทางการแพทย์ในเมียนมาต่างหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับภาคสาธารณสุขของประเทศ สามสิบมกราคมนี้จะเป็นวันตรุษจีนแต่ทุกวันที่แปดของเดือนสุดท้ายของทั้งวันตรุษจีนจะมีเทศกาลกินข้าวต้มฟรีซึ่งมีความเชื่อมโยงกับพุทธศาสนาครับ เมื่อวานนี้วัดโบราณแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งแจกจ่ายข้าวต้มเจฟรีให้แก่ชาวจีนที่ต่อแถวยาวเหยียดท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น ข้าวต้มถ้วยนี้นิยมเรียกกันว่าข้าวต้มแปดเซียนเพราะทำจากวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการรวม สิบสาม ชนิดเช่นข้าวเหนียวถั่วแดงถั่วลิสงข้าวโอ๊ตข้าวสาลีและธัญพืช แต่ก่อนชาวจีนบางคนเชื่อว่าข้าวต้มเจมีความเกี่ยวข้องกับพิธีบูชายัญที่บรรพบุรุษนิยมปฏิบัติกันมาในทุกวันที่แปดของเดือนสุดท้ายของปฏิทินจีนซึ่งเรียกว่าเทศกาลลาปาขณะที่ทางวัดเชื่อว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และเอาชนะมารผจญได้ โดยมีหญิงสาวผู้ศรัทธามาถวายข้าวต้มเป็นภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้า ต่อมาภายหลังจึงนิยมฉลองเทศกาลนี้ร่วมกัน ชาวจีนส่วนมากที่เดินทางมาสักการะเป็นนักท่องเที่ยวมากกว่าชาวพุทธเพราะต้องการชมทัศนียภาพที่สวยงามและรับประทานข้าวต้มฟรี ด้านผู้จัดงานก็ต้องใช้เวลาเตรียมถึงสิบชั่วโมงในการต้มข้าวต้มสามสิบหม้อนอกจากนี้ก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่บ้านพักคนชราเพื่อเป็นการอวยพรปีใหม่ด้วย นับถอยหลัง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด วันสู่ เอ อี ซี วันนี้ไปดูชาติในอาเซียนที่มีค่าครองชีพสำหรับชาวต่างชาติแพงที่สุดในโลกติดตามจากกูรูอาเซียนครับ
สวัสดีครับ จากการสำรวจค่าครองชีพในปี สองพันสิบสาม พบว่า สิงคโปร์ถูกจัดให้เป็นเมืองที่มีค่าใช้จ่ายแพงที่สุดสำหรับชาวต่างชาติอันดับ ห้า ของโลก โดยว่าจากการเปรียบเทียบราคาค่าใช้จ่าย สองร้อย รายการในแต่ละประเทศ เช่น ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ ซึ่งในสิงคโปร์เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน และราคากาแฟก็อยู่ที่ประมาณแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
เทียบกันแล้วค่าครองชีพสำหรับชาวต่างชาติในเมืองไทยสบายกว่ากันเยอะมาก เมืองไทยในสถานการณ์ปกติจึงเป็นสวรรค์ของชาวต่างชาติอย่างแท้จริงสวัสดีครับ
เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย